เราบอกเราศรัทธาพระเจ้าถามว่าวันนี้มีนิสิตในห้องนี้จำพระสูตรที่พระเจ้าเคยพูดได้สักพระสูตรหนึ่งไหม สิ่งที่พระเจ้าเคยตรัสมาไว้เนี่ย สักคำหนึ่งบทหนึ่งมีไหม หาแทบไม่ได้ใครมีช่วยยกมือหน่อย ว่า ดิฉันจำพระสูตรที่พระเจ้าตรัสสอนไว้ได้หรือชาวพุทธตามทะเบียนบ้านในห้องนี้ก็นะ ใช่ไหม ไม่ง่ายเหมือนกันนะ ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของลักษณะแห่งผู้มีศรัทธาของความมีศรัทธาที่ถูกต้องที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ว่าการศรัทธาตถาคตที่ถูกต้องเนี่ย นะ จะต้องทรงจำคำของท่านได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น แม้หนึ่งบท อย่างนี้ น้อยๆหนึ่งบทใช่ไหม เพราะนั้นจริงๆก็คืออยากให้เราเนี่ยกลับไปหาความถูกต้องนั่นเอง ว่าความถูกต้องมาตรฐานของความถูกต้องอยู่ที่ไหนอยู่ที่พุทธวจนะ พุทธวจนะเป็นคำพูดของใครของพระศาสดาเราเอง ท่านตรัสไว้เนี่ย อนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ใช่ไหม นั้นถ้าเราเนี่ย ชาวพุทธศึกษาพุทธวจนะกันจริงๆแล้วเนี่ย การดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการบวงสรวงการแก้บนการต่อชะตาบังสกุลเป็นตาย การแก้กรรมแบบผิดๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น ใน พุทธศาสนาของเราเลย เพราะพระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนไว้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้ให้ผลต่อการที่จะสิ้นกรรมดับกรรมหรือแก้กรรมอะไรได้ และมิหนำซ้ำยังเป็นเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพานเดรัจฉานแปลว่าขวางนะเป็นวิชาความรู้ที่ขวางต่อมรรคผลนิพพานซึ่งอริยบุคคลขั้นโสดาบันจะต้องละได้ จะต้องละทิฏฐิแบบนี้ได้